ครูคะให้หนูช่วยไหมคะ
ขอบใจนะลูก ขอบใจมากนะลูกม หกกันแล้วเป็นไงบ้าง อยากเข้าคณะอะไรกันเหรอ
หนูอยากเข้าคณะแพทย์ค่ะ แต่ก็กังวลว่าคุณแม่จะส่งหนูไม่ไหวค่ะอ่าท่านเลี้ยงหนูมาคนเดียวแล้วก็สุขภาพไม่ดีด้วยค่ะ
เอ่อหนูหนูอยากเข้าคณะแพทย์ค่ะ
ทำไมตอบไม่มั่นใจเลยลูก มีอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าครอบครัวหนูยากจนค่ะ
ครูเจอทุนดีๆผ่าน เฟซบุ๊ก หนูลองไปสมัครกันได้นะลูก วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะลองไปสมัครดูค่ะ สวัสดีจ้าแม่
มื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่ล่ะลูก
มื้อนี้ก็เมื่อยหลายเลยแม่ แต่ว่ามื้อนี้ครูเสนอทุนให้เด้เห็นว่าสมัครมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว แม่ซอยเตรียมเอกสารให้หนูแหน่เด้อจ้า
ได้ แม่สิเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวแม่ไปทอดไข่ให้กิน
จ้าแม่
โอ้ย โอ้ย
พ่อกับแม่ไปไสมาน้อจ้า
หนีหนีสินอน
พากันกินข้าวมาแล้วบ่จ้า
อย่ามายุ่งสินอน
แม่หนูขอเอกสารขอทุนเรียนต่อมหาลัยได้บ่จ้า
โอ้ยสิเอาไปหยังเอาไปก็บ่ได้เรียนต่อคือเก่า หนีหนีแม่สินอน
เอารายชื่อคนได้ทุนเรียนฟรีมีชื่อเขานำแต่เป็นหยังคือบ่มีชื่อลำดวนเลยล่ะ
อ๋อ เราบ่ได้ส่งเอกสารสมัครทุนน่ะ
ครูยินดีด้วยนะดวงเดือน ได้ทุนแล้วครูขอให้เธอสอบติดคณะแพทย์ตามที่หวังนะ อย่าเสียใจไปเลยนะลำดวน ไว้โอกาสหน้าค่อยหาทุนใหม่ คนเก่งแบบหนูสอบติดแน่นอน
แม่หนูมีข่าวดีสิมาบอกจ้าหนูสอบติดแล้ว
ป๊าดลูกสาวแม่คือเก่งแท้ แม่ภูมิใจในตัวหนูหลาย กลับมาเป็นหมอดูแลรักษาแม่เด้อลูก
จ้าแม่
พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูสอบติดแล้วเด้อจ้า
สอบติดก็มีปัญญาส่งเรียนดอก ไปหาเฮ็ดนาเลี้ยงควายมาเลี้ยงพ่อแม่พี้
แต่หนูอยากเป็นหมอเด้อจ้า
ค่าเทอมก็ตั้งแพง ค่ากินค่าอยู่อีก ประสาหาเงินใช้มันกุ้มมื้อมื้อยังยากอยู่เลย แทนที่สิตัดเรื่องการเรียนออก ค่าใช้จ่ายมันหลายรู้บ่
ไปหาเฮ็ดงานหาเงินพู้น เบิ่งลูกบ้านเพิ่นแหน่ เฮ็ดงานหาเงินให้พ่อแม่ใช้
แม่เดือนกลับมาแล้วจ้า
แม่ดีใจหลายเด้อลูก หนูเรียนจบแล้วที่สิได้มาดูแลแม่ ตอนหนูบ่อยู่แม่คิดฮอดหนูแรงแรง
หนูก็คิดฮอดกับข้าวฝีมือแม่คือกันจ้า
ลำยองลำดวน เราไปผูกแขนให้ดวงเดือนปะ ดวงเดือนเรียนจบแล้ว
ป่ะอีพ่อ ลำดวนก็บ่ได้เห็นดวงเดือนโดนแล้ว ตอนนี้จักสิเป็นผู้จั่งใดบุ
ป่ะป่ะเฮา
ปะ
ป่ะ
แน่พากันมาแต่ไสนี่ มามามาหากินข้าวนำกันก่อน
โอ้ยฉันบ่ได้มาแต่ไสดอกฉันตั้งใจมาผูกแขนคุณหมอดวงเดือนนี่ล่ะ
ใส่ล่ะคุณหมอมาเลี้ยงเหล้าพ่อจักหน่อยนะ
อยู่นี่ล่ะจ้าพ่อเฒ่าปานนี้ก็ยังสิกินอยู่เนาะเหล้ารู้บ่ว่าเหล้าน่ะมันบ่ดีเซาได้ก็เซาเด้อ
พ่อเล่นว่าหัวซื่อๆดอกลูกเอ้ย
โอ้ยอย่ามาฮ้องรำทำเพลงอยู่นี่ มาหาฟ้าวกินข้าวกินน้ำนี่ข่อยเฮ็ดอั่วกบไว้ให้
บ้าอาหารชั้นเลิศตัวนี้ หวานปากแท้น้อมื้อนี้
อั่วกบบ้านเฮานี่บ่แม่นของเล่นเด้อ
ได้ข่าวว่าเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นพู้นบ่แม่
แม่นมามากินข้าว
ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าใส่เด้อลูกเด้อ ไปมาอยู่เป็นหมอแล้วก็ฟ้าวมาอยู่นำอีพ่ออีแม่เด้อลูก ฟ้าวพาลูกเขยมาฝากพ่อเด้อ พ่ออยากเห็นหน้าเด้อ
เรายินดีนำดวงเดือนนำเด้อ ที่ดวงเดือนเรียนจบ ประสบความสำเร็จในหน้าที่ ขอให้ดวงเดือนกลับมาเป็นหมออยู่บ้านเรา มารักษาคนป่วยอยู่บ้านเราเด้อ
พากันกลับบ้านดีดีเด้อพ่อ เฒ่าแล้วก็เซากินเหล้าแหน่มันบ่ดีนั่น
โอ้ย ลูกเอ้ยทรงนี้บ่เป็นตาเซาเหล้าเร็วดอก
เซาเด้อเซาเด้อมันบ่ดี
พากันเว้าดีเว้ย
ลำดวนลูก แม่ขอโทษเด้อ แม่ขอโทษเจ้าอีหลีที่แม่บ่สนับสนุนคือพ่อแม่คนอื่น ถ้ามื้อนั้นแม่ให้เจ้าเรียนต่อ ป่านนี้เจ้าคงสิได้เป็นเจ้าคนนายคน เรียนจบสูงสูง
พ่อก็ขอโทษเจ้าคือกันเด้อลูก พ่อบ่น่าเฮ็ดแบบนั้นเลย ถ้าพ่อบ่เฮ็ดแบบนั้น เจ้าคงต้องมาบ่ต้องมาร้องไห้เสียใจแบบนี้ ต่อไปนี้พ่อสิเซาเหล้าเพื่ออีหล่าเด้อลูก
หนูบ่เคยโกรธพ่อกับแม่เลยเดะจ้า หนูสิพยายามหาเงินมาเลี้ยงดูพ่อกับแม่ ตอนนี้หนูมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง หนูขอใช้เงินก้อนนี้ เพื่อเรียนในสิ่งที่หนูอยากเรียน เพื่ออนาคตของครอบครัวเราเด้อจ้า
อีหล่าสิเรียนหยังล่ะลูก
หนูอยากเรียนต่อครูจ้าพ่อ ถึงหนูสิบ่ได้เรียนหมอ แต่หนูก็อยากเรียนต่อครู หนูอยากให้ความรู้เด็กน้อยจ้า
ดีแล้วลูก ทำตามความฝันของเจ้าของ พ่อกับแม่รอเบิ่งความสำเร็จของเจ้าอยู่นี่ล่ะ